วันนี้เราอยู่ที่ฟินแลนด์คาเฟ่สาขาอุดรธานีนะครับพี่น้อง ตอนนี้เขามีสาขาอุดรและขอนแก่นนะครับผมและเราส่ง Grab ด้วยสามารถสั่งไปทานที่บ้านได้ วันนี้นะครับผมไปคอนเสิร์ตที่เซ็นทรัลมาแล้วก็เลยมาแวะคาเฟ่ฟินแลนด์หรือฟินแลนด์คาเฟ่สาขาอุดรธานีนะครับผมซึ่งวันนี้เราจะพามาดูนะครับผมนี่เลยนะครับผมเค้กตัวนี้เขาเรียกว่าอะไรครับคุณบาริสต้าคนหล่อ
ตัวนี้เป็นเค้กตัวใหม่ครับเป็น
ตัวใหม่ล่าสุดข้างบนนี้มันคืออะไร
เจลลี่องุ่นไซมัส
อู
ไซมัส้ครับ
อยากลองชิม อันนี้เป็นองุ่นและมีเจลลี่ใช่ไหม
ใช่ครับ
ป๊าดพี่น้องมาใหม่ล่าสุด อร่อยมาก แซ่บมากพี่น้อง เลิศจริง อันนี้เค้กอะไรเค้กส้ม พี่น้อง เค้กส้มบอกแล้วว่าแต่ละอย่างเราคัดอย่างดีพรีเมียม เลิศ อันนี้ ลูกรัก ลูกรักลูกชัง น้องรอด ที่ไม่ใช่รอดของพ่อฉัน น้องบุญรอด อุ้ยอร่อยมาก โคตรอร่อย ค้นหาร้านยังไง พิมพ์มาเลยว่าฟินแลนด์คาเฟ่ อยู่ซอยจิตรคาม อยู่ข้างๆราชไอช่างกลอุดรนี่อันนี้เป็นชาเขียวพรีเมียม มัทฉะแซ่บ ชาเขียวร้านนี้มันคือร้านอื่นใครที่เคยไปกินชาเขียวร้านอื่นแล้ว มาลองกินร้านนี้ดูร้านเราคัดชาเขียวอย่างเลิศดูนะ บาดใจบาดคอมากฟินแลนด์คาเฟ่ บาดลึกถึงตับถึงบี ถ้าใครยังไม่ได้มาที่นี่ใครยังไม่เคยมาทานนะครับผมต้องลองมาทานอย่าเพิ่งซีแงแก่หากคุณยังไม่เคยมาที่ฟินแลนด์คาเฟ่สาขาอุดรและขอนแก่น
จะแม่นเก่งจะแม่นขยันเนาะพี่น้องเอ้ยบ่ร่ำบ่รวยจั่งใดกลับจากไต้หวันมาแล่นไปรีวิวบ้านไปรีวิวบ้านแล้ว ตื่นขึ้นมา มางานอุดรพี่น้องก่อนจะเข้างานก็มาขายเค้กขาย น้ำขายชากาแฟ จะแม่นเก่งจะแม่นนั่นคักคนอิหยังขยันคักเนาะพี่น้องเนาะสมกับเพิ่นร่ำเพิ่นรวยอยู่ดอก นี่แหละเนาะคนเก่งคนรวย รวยหลายคนก็ ซัง แต่ว่าคนรักหลายกว่าเนาะพี่น้องผู้ใดซังก็ปล่อยมันซังโลดแต่ว่าเราเงินหลาย ฟินแลนด์คาเฟ่สาขาอุดรเป็นสาขาแรกเนาะพี่น้อง สาขาขอนแก่นก็มีเด้อ ผู้ใดอยู่อุดรก็ไปอุดร ผู้ใดอยู่ขอนแก่นก็ไปขอนแก่น ผู้ใดอยากไปเที่ยวต่างจังหวัดก็ ผู้อยู่ขอนแก่นก็ไปอุดร ผู้อยู่อุดรก็มาขอนแก่นเนาะพี่น้อง เค้กเพิ่นมีแต่เป็นตาแซ่บ ผู้ใดไปช้าก็บ่ได้กินเด้ เค้กเพิ่นขายดีดีพี่น้อง ฟ้าวไปแต่เช้า บางมื้อก็จะมีอันแคบหมูขายนำเด้อพี่น้องเด้อ ฟ้าวไป ฟ้าวไป แซ่บอีหลี การันตี สาวบึงกาฬไปมาแล้วจ้า